ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง Bandai Namco นะครับที่ส่งโค้ด Elden Ring มาให้ทาง The Moof ได้เข้าไปเล่นก่อนประมาณ สาม วัน ก่อนที่เกมนี้จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ฉะนั้นก่อนจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังลังเลว่าจะซื้อเกมนี้ดีไหมคุณผู้ชมที่ยังไม่แน่ใจนะครับผมสรุปให้ในเบื้องต้นแบบที่ไม่เป็นการสปอยเนื้อหาในเกม จากฐานะคนที่เล่นเกมในแฟรนไชส์นี้จบมาแล้วทุกเกมและสามารถพูดได้เลยว่าถ้าไม่มี Dark Souls ก็ไม่มี The Moof ในวันนี้เช่นกันครับ Elden Ring คือเกมที่ตกผลึกด้วยระบบ gameplay ตั้งแต่ Demon Souls Dark Souls Bloodborne และ Sekiro องค์ประกอบที่เป็นจุดเด่นเป็นด้านที่ดีงามเหล่านั้นถูกเอามาพัฒนาต่อยอดให้กับ Elden Ring ครับ แน่นอนว่าเอกลักษณ์หลาย ๆ อย่างของเกมก็ยังคงรักษาเอาไว้ เช่นวิธีเล่าเรื่องที่ต้องใช้การปะติดปะต่อจากบทสนทนา จากคำอธิบายไอเทม และก็การสังเกตจากสิ่งต่าง ๆ ภายในเกม ระบบ bonfire ที่เปลี่ยนเป็นผลึกลำแสงสีทอง ระบบการต่อสู้ที่เน้นสมจริง แต่ก็มีความแฟนตาซีปะปนเข้ามาด้วย skill ประเภทต่างๆ ระบบคลาสในตอนเริ่มเกม ระบบ multiplayer ที่เราเป็นได้ทั้งผู้ถูกรุกรานและผู้ถูกบุกรุก บอสที่ท้าทาย ระบบการอัพเลเวลพัฒนาตัวละครและอาวุธ ถ้าคุณผู้ชมยังจำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ดีจากเกมเก่าๆ ผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นมันอีกครั้งใน Elden Ring ในขณะเดียวกันองค์ประกอบใหม่ๆ ก็ถูกใส่เข้ามา ซึ่งผมสามารถยืนยันกับคุณผู้ชมได้เลยนะครับว่านี่คือเกม Souls ในแบบที่ผมอยากให้เป็นมานานแล้ว โลกที่เปิดกว้าง บอสข้างทางที่แวะไปตรงไหนก็มีโอกาสได้เจอ เอ็น พี ซี ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาต้องผจญกับโลกที่แสนกว้างใหญ่แห่งนี้เหมือนกับเรา การขี่ม้าที่ไม่ใช่แค่พาหนะเดินทางแค่อย่างเดียว หรือว่าจะเป็นการสำรวจจนได้เจอกับอะไรมากมายที่คาดไม่ถึง ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชอบเกมของ From Software ชอบเสน่ห์แบบนี้ที่หาไม่ได้จากเกมไหนไม่ต้องลังเลแล้วครับ ผมลองมาให้แล้ว แล้วผมโคตรชอบความเป็น Open World Action อาร์ พี จี แบบ Elden Ring เอาละทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นสำคัญต่างๆของเกมกันแล้วล่ะครับ โดยหัวข้อที่ผมจะเอามาเล่านั้นประกอบด้วยเนื้อเรื่อง วิธีการเล่ากับซับภาษาไทย ระบบคลาสและทางเลือกในวิธีการต่อสู้ โลกของ Elden Ring ภูตอาชา บอสกับความยากของเกม และท้ายสุดก็คือคุณภาพชีวิตในเกมนะครับ ทั้งนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่เอามาเล่าเป็นประสบการณ์แค่ สิบห้า ชั่วโมงแรกของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมยังรู้สึกได้เลยว่าผมยังไปไม่ถึงกึ่งหนึ่งของเกมเลยด้วยซ้ำและนี่ก็คือ intro ที่เป็นน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าผมเจออะไรมาบ้างตามนี้ เรื่องราวของ Elden Ring นั้นตั้งต้นด้วยต้นตำรับของ From Software ที่มักจะเอาดินแดนที่ล่มสลายมาเป็นจุดเริ่ม Elden Ring คืออะไรบางอย่างที่เป็นแก่นหลักของเรื่องครับ มันคือรากเหง้าของพลังและสิ่งค้ำจุนให้กับดินแดนมัชชิมา หรือว่า The Land Between อาณาจักรตรงกลางที่มีม่านหมอกขวางกั้นเอาไว้ ว่ากันว่าดินแดนมัชชิมาเคยปกครองโดยควีนมาริกา The Eternal ทว่าการแตกพังของวงแหวนเอลเดนก็นำพามาซึ่งการหายสาบสูญของราชินี ปฏิบัติการดาบทมิฬเริ่มต้นหลังจากนั้น และเหยื่อรายแรกก็คือองค์ชายก็อดวิน ความสงบสุขของอาณาจักรแห่งนี้สิ้นสุดลงทันทีครับ เนื่องจากเกิดสงครามภายในระหว่างมนุษย์ครึ่งเทพผู้เป็นเหล่าทายาทแห่งราชินีมาริกา การห้ำหั่นกันนำพามาซึ่งการสูญเสียและการพังทลายของอาณาจักรที่ปราศจากผู้ชนะ ในขณะเดียวกันการยื้อแย่งชิ้นส่วน Elden Ring เพื่อไขว่คว้าพลังอำนาจจากมันก็เป็นการละเมิด The Great Will หรือว่าพระมหาประสงค์ของแดนมัชชิมา เมื่อนั้นเองที่ Grace หรือว่าผนึกสีทองได้มุ่งหน้ากระจัดกระจายออกไปเพื่อตามหา The Tarnished เหล่าผู้มัวหมองที่ออกเดินทางไปยังดินแดนอื่นลำแสงสีทองมาพร้อมกับเจตจำนงเพื่อบอกให้กลุ่มคนต้องมนทินเหล่านี้หวนกลับคืนสู่ The Land Between และกลายเป็น Elden Lord คนต่อไปให้ได้ The Tarnished คนแรกก็คือโฮรารูประมุขแห่งแดนเถื่อน คนที่สองคือผู้ที่สวมหน้ากากทองอันเจิดจรัส คนที่สามนามว่าเฟียนารีแห่งผู้วายชน คนที่สี่คือผู้เสพอาจมแสนน่ารังเกียจ และท้ายสุดก็คือเซอร์กีเดียนออฟเนียผู้รอบรู้ ทั้งนี้ประกายแสงทองยังมอบโอกาสให้กับผู้มัวหมองผู้ไร้นามตัวเอกของเกมอีกด้วยครับ และเราจะเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงที่จะหาหนทางขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนคนต่อไปนั่นเอง และนี่ก็คือปฐมบทเรื่องราวของเกมเกมนี้ครับ เอาละในหัวข้อของเนื้อเรื่องวิธีการเล่าและการแปลภาษาไทยนะครับเนื้อเรื่องหลักนั้นก็ต้องบอกว่าน่าติดตามเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวการพัฒนาเกมนี้มาตั้งแต่ต้นจะทราบว่าโครงเรื่องทั้งหมดได้จอร์จอาร์อาร์มาตินผู้ประพันธ์นวนิยาย A Song of Ice and Fire ที่ถูกเอาไปผลิตเป็นซีรีส์อย่าง Game of Thrones มาเป็นคนกำหนดเนื้อเรื่องภาพรวมให้ Elden Ring จึงเป็นผลงานที่น่าสนใจมากๆในแง่ของเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาแค่คุณฮิเดทากะมิยาสกิที่ทำเนื้อเรื่องให้กับเกมก่อนหน้าก็ยอมรับได้แล้วล่ะครับว่าเกมเหล่านั้นก็ต่างมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นนี่ได้คุณจอร์จอาร์อาร์มาตินมาแจมด้วยนะครับเนื้อเรื่องจึงเป็นส่วนที่เป็นจุดแข็งให้กับ Elden Ring ได้เลยอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมของ From Software มาก่อนอาจจะต้องปรับตัวกับวิธีการเล่านะครับเพราะว่าตัวเกมไม่ได้เล่าเราตรงๆทั้งหมดผู้เล่นจะต้องเป็นคนปะติดปะต่อเนื้อเรื่องด้วยตัวเองโดยอาศัยองค์ประกอบต่างๆครับได้แก่บทสนทนาที่ต้องกดคุยซ้ำๆเพื่อให้ได้ dialogue ใหม่ๆการอ่านคำอธิบาย skill หรือว่าไอเทมแล้วก็การสังเกตจากสิ่งแวดล้อมในฉาก Elden Ring เป็นเกมที่มีบทสนทนาไม่เยอะนะครับประโยคแต่ละครั้งที่ตัวละครพูดจะกระชับแต่มักจะมาพร้อมกับปริศนาที่เราจะต้องคอยจดคอยจำเอาไว้เพราะถ้าเล่นไปเรื่อยๆอาจจะมีงงได้ว่าใครเป็นใครเนื่องจากมีชื่อเฉพาะเยอะพอสมควรเลยครับในส่วนของการแปลภาษาไทยผมก็มองว่าผู้แปลตั้งใจแปลมากๆเลยนะเราจะได้เห็นถึงการเลือกใช้คำการใช้ภาษาที่สละสลวยบางครั้งก็มาเป็นกลอนเลยด้วยซ้ำครับยกตัวอย่างประโยคของพ่อค้าคนนี้นะครับเขาบอกว่า อย่าอาดูรความเดียวดายอย่าคาดหมายความห่วงหาอย่าปรารถนาความอาทรอย่าวิงวอนขอสิ่งใดแต่หากมีใครทำร้ายไซจักเปลี่ยนคำอภัยเป็นดาบสู่มันอ๋อไม่ธรรมดานะครับฉะนั้นผมขอเป็นตัวแทนขอบคุณแล้วก็ชื่นชมทีมแปลภาษาไทยให้กับ Elden Ring เลยนะครับโดยรวมแปลออกมาได้เหมือนเราอ่านนิยายแฟนตาซีเลยทว่ามันก็มีข้อสังเกตนิดนึงสำหรับผู้เล่นที่จำคำศัพท์ภาษาไทยยากๆได้น้อยครับบางคำเราต้องไทยแปลไทยอีกทีนึงเพราะศัพท์หรูหรามากการเล่นแบบเก็บเนื้อเรื่องไปด้วยจึงมีข้อจำกัดนิดนึงซึ่งถ้าให้ผมแนะนำก็คือเล่นไปจดไปหรือว่าถ้าคุณผู้ชมมีอุปกรณ์หรือว่าโปรแกรม capture หน้าจอกดอัดเอาไว้ด้วยก็จะทำให้ติดตามเนื้อเรื่องไปด้วยได้นั่นเองการแปลภาษาไทยยังครอบคลุมไปถึงเมนูต่างๆในเกมและคำอธิบายไอเทมครับ ฉะนั้นเกมเมอร์ชาวไทยเล่นกันได้แบบชิลๆเข้าใจได้แน่นอนทว่าบางจุดตัวเกมอาจจะไม่ได้แปลให้นะ เช่นคำว่า you die ตอนที่เราตาย คำว่า lost grace discover ในตอนที่เจอจุด checkpoint หรือว่า enemy fell ตอนที่ล้มบอสได้ครับ หัวข้อใหญ่ต่อไปก็คือคลาสระบบอาวุธ แล้วก็ตัวเลือกในการต่อสู้ ผู้เล่นสามารถเลือกคลาสในตอนเริ่มเกมได้ สิบ อาชีพนะครับ โดยแต่ละอาชีพก็จะมี stat ค่าพลัง อาวุธชุดเกราะเริ่มต้น และไอเทมบางอย่างที่ใช้พกติดตัวมาไม่เหมือนกัน การเลือกอาชีพจึงมีผลต่อการเล่นมากๆ ว่าเราอยากมาสายไหน อยากเล่นสายดาบก็จะมีกลุ่มคลาสที่ใช้อาวุธนี้อยู่ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ เช่นฮีโร่จะเน้นใช้อาวุธหนักได้ warrior เน้นถือดาบ สอง มือ ดาบคู่ หรือว่าซามูไรจะมาพร้อมกับธนูตั้งแต่เริ่มเกม หรือว่าผมที่อยากจะเล่นแนวใหม่ดูบ้างนะครับ เพราะผมไม่เคยเล่นสายเวทเลย เกมนี้ผมก็เลยเลือกเล่น Astrologer หรือว่าผู้พินิจดาว ทั้งนี้การเลือกคลาสจะช่วยทำให้เราพัฒนาตัวละครไปในทิศทางนั้นได้เร็วขึ้นตั้งแต่เริ่มเกม อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากลองใช้อาวุธหรือว่า skill จากอาชีพอื่นมันก็ทำได้อยู่นะ แต่ว่าเราจะต้องมาอัพ stat เพื่อให้เท่ากับเกณฑ์ขั้นต่ำที่ใช้อาวุธหรือว่า skill นั้นๆในภายหลังนั่นเองครับ Elden Ring นั้นเปิดโอกาสให้เราพกอาวุธใส่แขนฝั่งซ้ายขวาได้ข้างละ สาม ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากครับ มันจึงเป็นจุดเด่นของเกมนี้ เพราะว่าจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้พลิกแพลงการใช้อาวุธต่างๆ กับโล่เพื่อรับมือกับศัตรูได้หลากหลายรูปแบบ อาวุธหลาย ๆ ชนิดก็มาพร้อมกับ skill ติดตัว แต่ว่าบางอันที่ไม่มี skill ผู้เล่นก็สามารถติดตั้ง Ashes of War หรือว่าธุลีสงครามลงไปเพื่อให้อาวุธอันนั้นใช้ skill พิเศษได้ โดย skill หรือว่าพลังเวทที่เราใช้จะต้องแลกกับ Focus Point เพื่อเป็นการตีกรอบจำนวนครั้งที่สามารถใช้ได้ครับ moveset ของอาวุธแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน และสามารถผสมผสานการออกท่วงท่าการโจมตี แถมเกมภาคนี้สามารถกดกระโดดเพื่อโจมตีได้ด้วย mechanic ในการเล่นจึงมีมิติที่กว้าง ทั้งโจมตีธรรมดา โจมตีแรงเพื่อให้ศัตรูติดชะงัก การใช้ skill Ashes of War เป็นตัวช่วย ใช้เวทมนต์ใช้ skill Miracle การ parry เพื่อสวนกลับนะครับ การลอบแทงหรือว่าหาจังหวะไปแทงจากด้านหลัง การกลิ้งหลบหรือว่าใช้โล่และตีกลับอย่างรวดเร็ว เหล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบต่อสู้ของ Elden Ring นั้นโดดเด่นมากๆครับ เพราะว่าผู้พัฒนาให้อิสระกับเรา ทั้งนี้ศัตรูแต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกัน ทางเลือกที่หลากหลายก็เป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ลองใช้ทักษะเหล่านี้จัดการกับศัตรูครับ นอกจากนั้นยังมีประเภท skill อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังลองให้ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Spirit ที่ต้องใช้ Spirit Bell หรือว่ากระดิ่งอัญเชิญวิญญาณ ซึ่งผมยังหาไอเทมนี้ไม่เจอ เกี่ยวกับเรื่องนี้มันได้สะท้อนระบบการสำรวจแผนที่นะครับว่า skill หลาย ๆ อย่างที่เราใช้ได้มากน้อยไม่เท่ากัน หลัก ๆ นั้นก็มาจากการสำรวจเจอเกือบทั้งหมดเลยครับ บางอันได้จากบอส บางอันได้จากการบุกโจมตีแคมป์ของศัตรู หรือว่าบางอันได้จากรังของ monster ที่เราจะฝ่าเข้าไป อาวุธแต่ละชิ้นก็จะขึ้นกับค่าพลังของตัวละครของเรานะครับว่าถึงเกณฑ์ที่สามารถใช้ได้หรือเปล่า อาวุธยังสามารถตีบวกให้มีอานุภาพที่รุนแรงขึ้น และอาวุธใหม่ๆก็ยังสามารถหาได้จาก dungeon พ่อค้าหรือว่า drop จากศัตรูครับ โลกของ Elden Ring เป็นของใหม่จาก From Software ที่สร้างเกมนี้ให้มีแผนที่แบบเปิดกว้าง ผู้เล่นสามารถออกสำรวจไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างอิสระ นั่นทำให้ สิบห้า ชั่วโมงแรกของผมเนื้อเรื่องหลักไม่เดินเลยครับ เพราะมัวแต่ออกสำรวจท่องเที่ยวไปเรื่อย คือไม่ว่าเราจะไปณมุมไหนของแผนที่ มันก็จะมีบางสิ่งที่ดึงดูดให้เราออกไปสำรวจอยู่เสมอ บางครั้งเราอาจจะได้เจอกลุ่มยักษ์ที่ยืนรวมตัวกันจนน่าสงสัย เห็นอักขระเรืองแสงที่ส่องขึ้นมาจากพื้น เห็น monster ที่แปลกตา เจอบอสประจำถิ่นที่ชวนให้ออกล่า เจอแท่นหินที่ชี้นำทางเราไปเจอ dungeon ได้เจอ เอ็น พี ซี ใหม่ๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการปรากฏตัวของมังกรแบบไม่ให้ทันตั้งตัว World Map ของ Elden Ring จึงดีงามมากๆสำหรับผม เพราะเมื่อเกมมีบอสที่ท้าทายนะครับ การสำรวจเพื่อให้ได้ไอเทมตัวช่วยจึงมีความหมายเสมอ นอกจากนั้นบางครั้งการได้เจอสถานที่ที่เป็นแคมป์ของศัตรู ตัวเกมก็เปิดโอกาสให้เราได้เลือกทั้งวิธีแห่งการดาหน้าเข้าไปเก็บให้เรียบ แต่ก็ต้องแลกมาซึ่งการเรียกกำลังเสริมของศัตรูที่เป็นทหารมาเพิ่ม กลับกันนะครับ การเล่นแบบ stealth ที่แม้จะใช้เวลามากกว่า แต่มันก็ปลอดภัยกว่าเช่นกัน นอกจากนั้นระบบแผนที่นั้นตัวเกมจะไม่ได้บอกตรงๆนะครับว่าจะให้เราไปทางไหน เขาจะไกด์ผ่านลำแสงเกรซแบบคร่าวๆเท่านั้นครับ ที่เหลือเราก็จะต้องวิ่งเอง แต่ผมแนะนำว่าในช่วงต้นเกมอย่าเพิ่งสำรวจก่อนก็ได้ครับ ให้ตามจุด checkpoint ไปจนได้เจอกับ เอ็น พี ซี หญิงสาวคนนี้ก่อน เธอจะให้นกหวีดเรียกภูตอาชามากับเรา การเดินทางต่อจากนั้นจะได้สะดวกสบายขึ้น ดีไซน์ของระบบการจัดการแผนที่ก็ทำออกมาได้เจ๋งดีครับ โดยเฉพาะระบบการปักหมุดแลนด์มาร์คสำคัญ เช่นถ้าตรงนี้เป็นจุดฟาร์มของ craft ที่เราคิดว่าน่าจะหายาก เราก็ mark ด้วยสัญลักษณ์ต่างๆเอาไว้บางจุดเป็นบอสที่ปราบยังไม่ได้ หรือว่าพิกัดของ เอ็น พี ซี บางคนที่หายากๆในตอนแรก เราก็ปักหมุดไว้ก่อนครับ เวลามาคราวหน้าจะได้ไม่ต้องวิ่งวนหากันอีกรอบ dungeon เป็นสถานที่ที่เชื้อเชิญให้เข้าไปสำรวจมากๆครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าภายในนั้นคุ้มค่ากับของรางวัลที่ได้มาเสมอ ทว่า dungeon แต่ละแห่งก็คาดเดาไม่ได้ว่าเราจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบไหน ตั้งแต่ประเภทของ monster ด้านในที่ไม่เหมือนกัน กับดักต่างๆ รวมทั้งบอสที่ standby อยู่ณชั้นในสุดอ้อเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่แฟนเกมเข้าใจดีก็คือระบบข้อความที่เขียนแปะเอาไว้บนพื้นครับ ผมว่าระบบนี้หาไม่ได้จากเกมไหนเลยนะ คือมันเป็นสีสันมากๆเวลาเราเล่นในโหมดออนไลน์ครับ เราจะเจอกับข้อความที่ผู้เล่นคนอื่นเขียนแปะเอาไว้ให้ บางอันก็จริง บางอันก็แกล้ง แต่ว่าผมว่ามันก็ขำดีครับ คือบางจุดมันก็จะมีแบบว่าบอกให้เรากระโดดลงไปเลยเดี๋ยวได้ของ แล้วคนก็โหวตข้อความนี้กันเต็มเลยครับ สรุปกูโดดลงไปตายไอ้บ้าเอ้ย นั่นแหละครับ คนเล่นเกมของค่ายนี้มาจะเข้าใจหัวอกกันดี ซึ่ง Elden Ring ก็ไม่พลาดที่จะใส่ระบบข้อความเขียนแปะพื้นมาให้กับเราครับ เอาล่ะยังไงก็ตามข้อสังเกตเกี่ยวกับระบบแผนที่ก็คือพอ map มันใหญ่ผู้เล่นก็อาจจะวิ่งแล้วก็พลาดจุดสำคัญบางจุดไปได้บ้างครับเช่น เอ็น พี ซี ที่ซ่อนตัวอยู่หรือว่าทางเข้า dungeon ยิ่งถ้าควบม้าไวๆก็อาจจะพลาดไปได้ฉะนั้นเวลาวิ่งสำรวจก็แนะนำว่าให้วนๆดูหลายๆมุมนะครับ ม้าอาจจะไม่ใช่หัวข้อใหญ่ที่สุดของเกมนี้นะครับแต่ว่ามันกลับเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมมองว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้เกมนี้พิเศษขึ้นภูตอาชาเป็นพาหนะเดินทางหนึ่งเดียวของเราครับทักษะกระโดด double jump กับปราณภูตที่เอาไว้ขึ้นที่สูงๆก็เพิ่มมิติในการสำรวจให้กับผู้เล่นทว่าที่ดีงามมากๆก็คือเราสามารถควบม้าเพื่อท้ารบกับศัตรูได้ตั้งแต่ศัตรูระดับทั่วไปเลยเถิดไปจนถึงการขี่ม้าสู้มังกรคือมันพิเศษมากๆสำหรับผมเลยครับเอาตรงๆเลยนะตอนเจอมังกรครั้งแรกแล้วผมเล่นสายเวทภาพในหัวคือกูเป็นแกนดาฟสมัยหนุ่มๆออกสู้มังกรเลยเลยครับ บอสกับความยากของเกมผมว่าประเด็นนี้หลายคนคาดหวังและเป็นความกังวลว่าตัวเกมจะยากไม่เท่าเกมเก่าหรือเปล่าหรือว่าคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะอยากเปิดใจกับเกมนี้เป็นเกมแรกของ From Software สำหรับผมผมมองว่า Elden Ring เป็นเกมที่ยากแบบมีเหตุผลและบอสบางตัวก็ยากง่ายโดยขึ้นอยู่กับคลาสและวิธีการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนด้วยครับผมยกตัวอย่างบอสยักษ์บางตัวนะครับผมสู้ด้วยไม่ยากเลยเพราะเน้นยิงเวทจากไกลๆแต่กลับกันนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้ดาบบอสตัวนี้ก็จะโหดขึ้นมาในทันที หรือว่าบอสคนนี้ที่มีลักษณะเป็นผู้บุกรุกนะครับเขาจะคล่องแคล่วมากๆ ยิงเวทคือโอกาสโดนน้อยโคตรๆเลย ฉะนั้นผมจึงไม่เล่นสายเวทแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นการสู้แบบ parry แทน เพราะว่ากว่าจะเล่นจนจับจังหวะได้ก็เป็นชั่วโมงเลยเหมือนกัน แถมให้อีกตัวนะครับบอสผู้พิทักษ์พฤกษา หมอนี่เป็นอัศวินบนหลังม้าที่ผมตั้งใจสู้แบบไม่ up level เลยครับ ม้าก็ยังไม่มีเพราะตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่าจะหาม้าจากที่ไหน ผมก็เลยเอาวะลองดู สรุปว่าใช้เวทมนต์ก็ได้ผลระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใช้ไม่ถูกจังหวะโดน skill สะท้อนเวทกลับมาทีเดียวตายก็มีเหมือนกัน ในขณะเดียวกันบอสตัวนี้เราก็สามารถตอบโต้ด้วยการโจมตีที่ทำให้ศัตรูหยุดชะงักได้ด้วยครับ ฉะนั้นผมจึงได้ข้อสรุปว่า Elden Ring เป็นเกมที่ท้าทาย และความยากนั้นขึ้นกับวิธีการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนนะครับว่ามาสายไหน ถนัดรูปแบบการเล่นอะไรมากกว่า เพราะเท่าที่ผมบอกได้ก็คือ ผู้พัฒนาเขาตั้งใจทำให้ผู้เล่นได้อิสระในการเลือกวิธีเล่นครับ การดีไซน์จึงต้องผ่านการคิดและออกแบบมาให้ลงตัวกับวิธีการเล่นในหลาย ๆ รูปแบบ หรือว่าบางครั้งบางสถานการณ์ที่ไม่ใช่ภาคบังคับในฉากสู้บอสจริง ๆ การหลอกล่อ monster มาให้ตีกันเองก็เป็นกลยุทธ์ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ทดลอง เอาละและประเด็นสุดท้ายที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือคุณภาพชีวิตในเกมครับ ผมคิดว่าผมน่าจะพอพูดได้นะครับว่าน่าจะมีผู้เล่นเกมหลายๆคนไม่อยากเล่นเกม Open World เพราะมันค่อนข้างเสียเวลา และมีเงื่อนไขการเล่นบางอย่างที่ทำให้เราไม่ค่อยสะดวกกับการเผาเวลาไปกับเรื่องเดิมซ้ำๆ ผู้พัฒนา Elden Ring ก็คงจะเห็นประเด็นเรื่องนี้นะครับ เขาก็เลยใส่ตัวช่วยหลาย ๆ อย่างมาให้ได้แก่ตำแหน่ง checkpoint ที่ใส่มาให้หลายจุด แถมยังมีรูปปั้นมาริก้าเล็ก ๆ ที่เอาไว้เป็นจุดเกิดแทนตำแหน่ง Grace ได้ด้วย ต่างกันก็แค่เราไม่สามารถปรับแต่งตัวละครตรงนี้ได้นะครับ ในขณะที่การเดินทางแบบ Fast Travel ก็จะใช้ได้เฉพาะตำแหน่งของ Grace เท่านั้น มีระบบ Multiplayer ที่สามารถ summon ผู้เล่นคนอื่นมาช่วยสู้กับบอส หรือว่าจะเรียกมาเพื่อเป็นคู่ต่อสู้ของเราก็ได้เหมือนกัน ระบบการจัดสรรจอกศักดิ์สิทธิ์สองประเภทให้เหมาะกับการเล่นกับบอสนั้นๆครับ เช่นตอนสู้กับบอสบางตัวผมไม่ใช้เวทเลยก็ปรับให้มีแต่จอกที่ใช้เติมเลือด หรือว่าบอสบางตัวยิงเวทไกลๆได้หลบไม่ยากผมก็เทไปฝั่งของจอกที่ใช้เติม focus point นอกจากนั้นจำนวนครั้งและประสิทธิภาพของจอกศักดิ์สิทธิ์ยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยครับ จอกศักดิ์สิทธิ์สามารถ refill ให้บางส่วนเมื่อเราถล่มกลุ่มศัตรูในพิกัดนั้นๆจนหมด หรือว่าอาจจะ refill จากการกำจัด monster scarab หยาดน้ำแบบนี้ครับ นอกจากจอกศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปแล้วนะครับ เกมจะมีจอกศักดิ์สิทธิ์น้ำอมฤตที่ให้ผู้เล่นสามารถผสมไอเทมพิเศษลงไปเพื่อเพิ่ม buff บางอย่างได้ด้วย และจอกศักดิ์สิทธิ์น้ำอมฤตจะไม่นับรวมกับจอกศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปนะครับทำให้เรามีไอเทมเติมเลือดที่เยอะขึ้นกว่าเดิม ระบบกระเป๋าพกที่กด Y ค้างก็จะมีอีกหน้าจอเพิ่มขึ้นมาให้ทำให้เราสามารถเลือกใช้ไอเทมที่ใช้บ่อยๆได้เยอะขึ้น ระบบเครื่องรางที่ช่วยเพิ่ม passive skill พิเศษ และระบบ craft ไอเทมที่ช่วยสร้างไอเทมช่วยเหลือครับ เอาเลยครับ โดยสรุปแล้ว Elden Ring ก็เป็นอีกหนึ่งเกมจาก From Software ที่แสดงให้เห็นถึงการยกระดับเกมในรูปแบบเดิมให้ยังคงความคลาสสิกเอาไว้ ในขณะเดียวกันก็เพิ่มสเกลเพิ่มระบบใหม่ๆเข้ามาจนสามารถพูดได้เลยว่า นี่คือหนึ่งเกมคุณภาพที่จะเข้าชิง Game of the Year ปีนี้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมที่สนใจจะเปิดประสบการณ์ความท้าทายสู่การเป็น Elden Lord ก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อเกมได้ที่ BANDAI NAMCO Entertainment Asia eStore นะครับผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะเอาละท้ายในท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ